ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงาน ผู้บริหารสถานศึกษา นางสาวพลอยณิพาภรณ์ ศรีภารา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาแก โรงเรียนบ้านนาแกตั้งอยู่ที่หมู่ 1 ตำบลระเว อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล 3 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 46 คน ครูและบุคลากรทั้งสิ้น 10 คน ในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา มีผลการปฏิบัติงานดังนี้ ด้านที่ 1 การกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา การจัดระบบประกันคุณภาพ การดำเนินการขับเคลื่อนการวางแผนการจัดการศึกษา และมีกระบวนการจัดระบบประกันคุณภาพ และนำผลการประเมินไปใช้พัฒนาคุณภาพสถานศึกษา และยกระดับผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบายและแผนกลยุทธ์ สร้างความสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของครู บุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชนและสังคม ภายใต้การดำเนินงานตามกรอบของนาแกโมเดล ดังนี้ 1. วิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐาน Need Assessment ผู้บริหารคณะครูคณะกรรมการสถานศึกษาประชุมและร่วมกันวิเคราะห์ ชี้แจงปัญหาที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานจากปีที่ผ่านมา เพื่อกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบายและแผนกลยุทธ์ เพื่อหาแนวทางแก้ไขและส่งเสริมให้ผู้เรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ 2. สร้างความเข้าใจ Atom ผู้บริหารคณะครูประชุมสร้างความเข้าใจ เพื่อให้เกิดความตระหนักร่วมกันทุกฝ่าย มอบหมายคณะครูทุกระดับชั้นร่วมกันวางแผนการดำเนินกิจกรรม 3. การจัดระบบความรู้ Knowledge Management ผู้บริหารคณะครูศึกษาข้อมูลความรู้ สังเคราะห์ความรู้และออกแบบการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ วิสัยทัศน์ คุณธรรมอัตลักษณ์โรงเรียน 4. คุณธรรมจริยธรรม Attitude ดำเนินกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม พัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์และค่านิยมที่ดีงามของผู้เรียน 5. วัดผลประเมินผล Evaluation ประเมินผลจากผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน สรุปผลการดำเนินการกิจกรรม วิเคราะห์ปัญหาและอุปสรรคที่เกิดจากการดำเนินงาน หาแนวทางปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพต่อเนื่อง ที่ 2 การจัดการเรียนรู้ 2.1 บริหารการพัฒนาหลักสูตร จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พ.ศ. 2551 ของกระทรวงศึกษาธิการ และกรอบสาระการเรียนรู้ท้องถิ่น ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา พร้อมทั้งจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัย พ.ศ. 2560 ปฏิบัติตามระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยคณะกรรมการ บริหารหลักสูตรและงานวิชาการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน 2.2 บริหารจัดการกระบวนการเรียนรู้ ส่งเสริมสนับสนุนครูจัดทำแผนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมตามกลุ่มสาระและหน่วยการเรียนรู้แบบบูรณาการ โดยวิเคราะห์หลักสูตรและเนื้อหาสาระ มาตรฐานการเรียนรู้ ผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และจัดเตรียมสื่อการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน ส่งเสริมให้ครูพัฒนาสื่อและนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผู้เรียน มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีปัญหาด้านการอ่าน การเขียน ส่งเสริมให้ครูจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้ได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ 2.3 จัดระบบและนิเทศการจัดการเรียนรู้ จัดทำคำสั่งแต่งตั้งผู้นิเทศภายใน และทำแผนการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบ และครอบคลุมทุกห้องเรียน ปฏิบัติตามการนิเทศอย่างสม่ำเสมอ บันทึกการนิเทศภายในที่เป็นปัจจุบัน ตรงตามปฏิทินที่กำหนด มีร่องรอยหลักฐานที่ครูนำเสนอแนะจากการนิเทศไปสู่การปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง มีผลการจัดการเรียนรู้ในระดับที่ดีขึ้นไป 2.4 จัดระบบและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำระเบียบการวัดและประเมินผลของโรงเรียน และนำระเบียบการวัดการประเมินไปใช้ประกอบกับหลักสูตรสถานศึกษา จัดให้มีการวัดและประเมินผลในรูปแบบที่หลากหลาย รวมทั้งนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการสร้างเครื่องมือ และใช้เครื่องมือวัดและประเมินผล จัดเก็บข้อมูลการวัดผล ประเมินผลนักเรียน 2.5 บริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ กำหนดนโยบายการใช้ ICT ในสถานศึกษาที่ชัดเจน จัดหาและมีอินเทอร์เน็ตสำหรับการเรียนรู้ภายในห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ อย่างครอบคลุม มีข้อมูลสารสนเทศด้านการอ่าน การเขียน การคิดคำนวณ และด้านการสื่อสารภาษาอังกฤษเพื่อการพัฒนาที่เป็นปัจจุบัน มีบันทึกการนิเทศด้านเทคโนโลยีสารสนเทศอย่างน้อยภาคเรียนละ 2 ครั้ง มีการติดตามประเมินผลและรายงานผลอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ 3 การบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา 3.1 บริหารจัดการงบประมาณ ออกคำสั่งมอบหมายให้มีผู้รับผิดชอบ มีทะเบียนบัญชีการเงินงบประมาณ นอกงบประมาณ และเงินอื่นๆ จัดทำทะเบียนบัญชีวัสดุครุภัณฑ์ถูกต้องเป็นปัจจุบัน บริหารงานด้านงบประมาณมุ่งเน้นความถูกต้องตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ การบริหารจัดการมีความคล่องตัว โปร่งใส ตรวจสอบได้ ยึดหลักการบริหารมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ และบริหารงบประมาณแบบมุ่งเน้นผลงาน ให้มีการจัดหาผลประโยชน์จากทรัพย์สินของสถานศึกษา รวมทั้งจัดหารายได้จากการบริการมาใช้บริหารจัดการ เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา ส่งผลให้เกิดคุณภาพที่ดีขึ้นต่อผู้เรียน 3.2 บริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล มีการประชุมวางแผนเพื่อจัดทำแผนอัตรากำลัง มีการกำหนดมาตรฐานภาระงานครู มีแผนการสรรหาและแผนพัฒนาครู มีคำสั่งมอบหมายงานให้มีผู้รับผิดชอบงานด้านต่างๆภายในโรงเรียน มีการกำหนดนโยบาย PLC ในสถานศึกษาครูและบุคลากร มีร่องรอยหลักฐานการ PLC ที่เป็นปัจจุบัน มุ่งเน้นให้บุคลากรปฏิบัติหน้าที่ตามระเบียบของทางราชการ ยึดหลักธรรมาภิบาล มีความสุขในการทำงานร่วมกัน ให้ความร่วมมือกับผู้บริหาร และส่งเสริมให้บุคลากรได้เข้ารับการอบรม และพัฒนาตนอยู่เสมอ เพื่อพัฒนางานและยกระดับผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน สามารถปฏิบัติงานได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี 3.3 บริหารจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมและบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ บริหารจัดการและใช้ประโยชน์อาคารสถานที่อย่างคุ้มค่าเหมาะสมกับบริบท บริเวณสนาม อาคารเรียน อาคารประกอบสะอาดร่มรื่นปลอดภัย ปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำ ให้ใช้งานได้และสะอาดปลอดภัย มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบทุกที่ จัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศภายในเอื้อต่อการเรียนรู้ จัดแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง จัดระบบการกำจัดขยะอย่างถูกวิธีและเหมาะสม มีการจัดกิจกรรมโครงการโรงเรียนปลอดขยะ จัดหางบประมาณซ่อมแซมรั้วโรงเรียน ปรับปรุงซ่อมแซมห้องคอมพิวเตอร์ เพื่อให้เพียงพอต่อการบริการนักเรียน จากการบริหารจัดการที่ดีและเป็นระบบ โรงเรียนได้รับมอบสติกเกอร์ OK อุบล 3 รวมกันเป็น 1 เพื่อเป็นเครื่องหมายรับรองมาตรฐานและคุณภาพ จากผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุบลราชธานีเขต 3 3.4 บริหารกิจการนักเรียนและจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศนักเรียนเป็นรายบุคคลอย่างเป็นระบบ จัดทำเครื่องมือตรวจสอบและสรุปผลการคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล ส่งเสริมพัฒนาศักยภาพนักเรียนตามความต้องการ ความสนใจ และความสามารถ จัดทำแผนงานโครงการกิจกรรมในการป้องกันและการแก้ไขปัญหา มีการประสานงานส่งต่อทั้งภายในและภายนอก ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนเป็นระยะและต่อเนื่อง ด้านที่ 4 การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ 4.1 วางแผนและพัฒนาตนเองทางด้านความรู้และคุณลักษณะบุคคล สำหรับผู้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา โดยนำแผนการพัฒนาตนมาใช้ส่งเสริมและพัฒนาสมรรถนะข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้เกิดผลสำเร็จตามแผนที่กำหนด ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการพัฒนางาน พัฒนาวิชาชีพตามหลักการครองตน ครองคน ครองงาน ส่งเสริมและพัฒนาผู้อื่นด้านความรู้ ทักษะ คุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 4.2 ส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ ทักษะ ความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อความเจริญก้าวหน้าในวิชาชีพ ส่งเสริมให้มีคุณธรรมนำชีวิตในฐานะพลเมืองที่ดี และยึดระเบียบวินัยจรรยาบรรณวิชาชีพ ให้เรียนรู้ชุมชนและเป็นแบบอย่างในการดำรงตนของชุมชน 4.3 เป็นผู้นำในชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ ร่วมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้แก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา PLC ส่งเสริมและสร้างบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ เพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหาอย่างแท้จริง ส่งเสริมให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างเป็นธรรมชาติ มีผลการแก้ปัญหา และพัฒนาจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย มีการนำจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปี 2562 มาวิเคราะห์ เพื่อจัดทำข้อมูลให้สอดคล้องกับบริบท และเป็นแนวทางการจัดการศึกษาของสถานศึกษา มาขับเคลื่อนและบูรณาการกับการเรียนการสอน โดยการจัดทำโครงการที่สอดคล้องกับจุดเน้นทั้งสองจุดเน้น คือ จุดเน้นในระดับอนุบาล และจุดเน้นในระดับประถมศึกษา ตอนที่ 2 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ไม่อาศัยหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจและหน้าที่ของตนเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์ เที่ยงตรงและเที่ยงธรรม จนได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชา และได้รับคำสั่งมอบหมายให้ร่วมเป็นคณะออกข้อสอบ ในการสอบครูอัตราจ้างที่มีความจำเป็นในระดับเขตพื้นที่การศึกษา อุบลราชธานีเขต 3 2. การปฏิบัติตามกฎระเบียบ กฎหมาย นโยบายและคำสั่งของผู้บังคับบัญชา มีความรู้ความเข้าใจและปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัด ปฏิบัติตามคำสั่งหรือนโยบายที่ชอบด้วยกฎหมายของผู้บริหารการศึกษา หรือหน่วยงานต้นสังกัด ไม่ใช้ช่องว่างทางระเบียบและกฎหมายกลั่นแกล้งผู้อื่น ไม่เคยถูกว่ากล่าวตักเตือนจากผู้บังคับบัญชา 3. มีความวิริยะอุตสาหะ ตรงต่อเวลาและอุทิศเวลาให้แก่ราชการ พัฒนาตนเองและพัฒนางานอย่างสม่ำเสมอ พัฒนางานโดยคิดแบบ มุ่งผลสัมฤทธิ์ และตามกรอบของนาแกโมเดล 4. การมีจิตสำนึกที่ดี มุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมายต่อผู้รับบริการโดยไม่เลือกปฏิบัติ มีพฤติกรรมเชิงบวกในการให้บริการกับกลุ่มเป้าหมายและผู้รับบริการ มีความมุ่งมั่นในการให้ความรู้และวิธีปฏิบัติที่ถูกต้องกับกลุ่มเป้าหมายและผู้รับบริการ 5. การรักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพ เข้าร่วมกิจกรรมของวิชาชีพหรือองค์กรวิชาชีพ เพื่อพัฒนาความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพของตนอย่างสม่ำเสมอ ปฏิบัติงานโดยให้คำปรึกษาหรือช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมาย ผู้รับบริการด้วยความเมตตากรุณาอย่างเต็มกำลัง ความสามารถและเสมอภาค 6. การรักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กร ชุมชน และสังคม ได้รับการยกย่องชูเกียรติให้เป็นผู้บริหารดีไม่มีอบายมุข เป็นผู้มีภาพลักษณ์ที่ดีทางด้านศีลธรรม จริยธรรม คุณธรรม และวัฒนธรรมที่ดี สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีทางสังคม และเข้าร่วมกิจกรรมที่ส่งเสริมวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณี อันดีงามขององค์กร สังคมและสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ ผลงานที่ภาคภูมิใจจากการดำเนินงานในช่วงที่ผ่านมา มีผลการดำเนินงานดังนี้ 1. รับรางวัลตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ 2. รางวัลโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ1ดาว ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ 3. ได้รับสติกเกอร์โอเคอุบล3 รวมกันเป็นหนึ่ง เพื่อเป็นเครื่องหมายรับรองมาตรฐานและคุณภาพ จากผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา อุบลราชธานีเขต 3